ที่ภาคกลางนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
นครมีผลิตภัณฑ์มวลรวม GDP อยู่ที่ 65,900 มุ่งหวังที่จะเป็นจังหวัดที่เป็นเกษตรนวัตกรรมและเกษตรเทคโนโลยี
เกี่ยวข้องกับ 80% ของการเกษตรก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องน้ำสำหรับโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพใน เขื่อนน้ำยูน จังหวัดสกลนครมีผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆไม่ว่าเป็น ผลิตภัณฑ์จากครามไม่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากการเกษตร นะครับ ซึ่ง เราเองเนี่ยทางภาค ประชาชนหรือว่าเกษตรกรเองเนี่ยไม่สามารถทำได้คนเดียว นะครับปัจจุบันนี้เนี่ยผู้ประกอบการไทยเอกชนหลายรายมีความแข็งแกร่งมาก นะครับก็ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่ออย่างเช่นเซ็นทรัลกรุ๊ปเนี่ยเป็นเจ้าของ department store ทั่วไปหมดทั่วโลกเลยนะครับที่อิตาลีก็มีเลอฟองเต้ที่อังกฤษก็มี Selfridges ที่ยุโรปก็มีคานาเบ้ นะครับ ผมก็เลยถือโอกาสนี้ขอร้องทางเจ้าที่ผู้บริหารระดับสูงวันนี้ที่มาด้วยกันจากเซ็นทรัลเนี่ยว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อยากจะให้ช่วยสนับสนุนพี่น้องชาวสกลนครด้วย นะครับเพราะว่าเป็นนโยบายของเราอยู่แล้ว
เป็นไปได้นะครับ จากทางท่านนายก ใช้กบตอซังนะใช้กบตอซังจะช่วยลดปริมาณ การเผา แล้วก็มาหว่านต่อเดือน800 บาท 50 กิโลนี้ก็จะ ลดต้นทุนได้ประมาณ320 บาทต่อไร่ครับ